อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเอออ่า
สวัสดีค่ะอ่าทุกคนอันนี้เป็นเป็นช่องวิดีโอเป็นช่องวิดีโอของน้องณดานะคะ
ให้พี่พูด
น้องณดาก็อยากจะเรียนรู้การทำ YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยมก็จะแนะนำแล้วก็จะขอฝากช่องของณดาให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี ของช่องเยบนคนโคราชนะคะ มาติดตามของช่องณดา ของเจ้าณดาณดาอ่าต่อท้ายด้วยอะไรนะเนเธอร์แลนด์อะไรนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งตั้งตั้งชื่ออีกทีนะคลิปนี้ก็คือลองลองลองดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองดูว่าอ่าณดาเขาอยากรู้ว่าวิธีการทำยังไง
ค่ะ
ตัดต่อยังไง อัปโหลดยังไงนะยายบนก็เลยจะมาสอนน้องเป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าใครใครเห็นแล้วคลิปนี้ก็กดเข้ามาติดตามฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องเขาด้วยนะคะ ทุกคนไม่เยอะน่าจะเอาสักประมาณสองนาทีอ่ะมีเรื่องอะไรณดาฝากไหมณดาฝากกับ เอฟ ซี ไหมว่าณดาเป็นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำใหม่แล้วกันเอาลองดูก่อน
โอเค อันนี้ลองดูก่อนเนาะเอาช็อตสั้นๆก่อนเนาะอ่าโอเคงั้นก็ทุกคนเยบนกับน้องณดาฝากแล้วกันนะ
อืม อ่า อ่า
ถ้ามีคลิปอีกต่อไปถ้าเข้ามาเจอก็โอเค ติดตามให้ด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องณดาด้วยน้องณดาก็จะแชร์ประสบการณ์เรื่องราวที่เขาจะไปต่างประเทศนะคะเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่สวยงามมากสำหรับอ่าทุ่งดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ต่างๆ นานาเลยแหละ เออ น้องก็จะไปถ่ายทำให้ดูนะคะในในการที่เวลาเขาไปเที่ยวที่ต่างประเทศไปบ้านแฟนนะคะ ทุกคนเราก็จะได้เห็นดอกไม้สวยๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนของยีบนด้วยนะคะ ทุกค
ค่ะค่ะ
นบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ค่ะ
คลิปนี้ทดลองค่ะ
ค่ะ